สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ราชาฟุตบอล ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวในโลกฟุตบอล ทั้งนักเตะระดับตำนาน และดาวรุ่งที่กำลังจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต และในวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้คุณต้องจับตาไว้ให้ดี เพราะนี่คือกองหลังดาวรุ่งที่ทั่วโลกกำลังพูดถึง เขาคือ Pau Cubarsí Wonderkid จากบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน อายุเพียง 18 ปี แต่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักทั้งในสโมสรและทีมชาติ ถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังแห่งอนาคตที่รวมพลัง ความนิ่ง และการอ่านเกมเฉียบขาด เกินวัยเอาไว้ในคนเดียว นี่คือเส้นทางของเจ้าหนู ผู้กำลังเขียนตำนานบทใหม่ในโลกฟุตบอล ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของเขาไปพร้อมกันเลยครับ เพื่อจะเข้าใจว่า Pau Cubarsí มาไกลแค่ไหน เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเขาก่อนครับ Pau Cubarsi พาเรเดส เกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม คศ 2007 ที่เมืองเล็กๆ ชื่อเบสกาโน ในจังหวัดจิโรนา แคว้นคาตาโลเนียประเทศสเปน ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวธรรมดา พ่อชื่อโรเบิร์ต คูบาซี แม่ชื่อกลอเรีย พาเรเดส และเขายังมีพี่สาวอีกหนึ่งคนชื่อไอรีน ซึ่งปัจจุบันทำงานเป็นนักกายภาพบำบัด สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คิวบาซี เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาคาตาลันเป็นหลัก พ่อแม่พูดคาตาลันที่บ้านทำให้เขาไม่ค่อยถนัดในการพูดภาษาสเปนเท่าไหร่นัก นี่คือเหตุผลว่าทำไมในช่วงแรกๆ เขาไม่ค่อยชอบให้สัมภาษณ์ เพราะรู้สึกไม่มั่นใจในภาษา แต่ในอีกมุมหนึ่งมันสะท้อนตัวตนของเขาในฐานะเด็กคาตาลันแท้แท้ที่ผูกพันกับรากเหง้าของตัวเองอย่างลึกซึ้ง คูบาซี เริ่มต้นเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็กที่สโมสร ใกล้บ้านจิโรนาในปี 2014 และในปี 2018 เขาได้ย้ายเข้าสู่ La Masia อะคาเดมี่ชื่อก้องโลกของบาร์เซโลนา ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิดไปประมาณชั่วโมงครึ่ง นั่นคือก้าวแรกที่เปลี่ยนชีวิตเขาจากเด็กตัวเล็กๆ ในชนบทกลายมาเป็นว่าที่กองหลังแห่งอนาคตของโลกฟุตบอล ครอบครัวของเขามีบทบาทสำคัญมากในการสนับสนุน แม้จะต้องเดินทางไกล แต่พ่อแม่และพี่สาวก็พร้อมผลักดันให้เขาไล่ตามความฝัน และนั่นคือรากฐานสำคัญที่ทำให้คูบาซีมีความมุ่งมั่นและนิ่งเกินวัยตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เมื่อเข้าสู่ปี 2018 เส้นทางของ Pau Cubarsi เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาถูกบาร์เซโลนาดึงเข้าสู่ La Masia ศูนย์ฝึกฟุตบอลระดับตำนานที่สร้างซูเปอร์สตาร์โลกมาแล้วมากมาย ตั้งแต่ซาบี้ อิเนสตา ปีเก้ ไปจนถึงลีโอเนล เมสซี่ การเข้ามาที่ La Masia ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะคูบาซีต้องออกจากบ้านที่เบสกาโนเดินทางไกลกว่า1ชั่วโมงครึ่งเพื่อมาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ แต่สิ่งนี้ก็หล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ ในปีเดียวกันนั้นเองเขาก็เริ่มสร้างชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดลำดับ 3 ที่ลงเล่นในยูฟ่ายูธลีกให้กับบาร์เซโลนา เป็นรองเพียงลามีน ยามาลและเอลักซ์ โมริบา การลงสนามในเวทีระดับยุโรป ตั้งแต่อายุเพียง 15-16 ปี แสดงให้เห็นชัดเจนว่าโค้ชและสโมสร เชื่อมั่นในพรสวรรค์ของเขามากแค่ไหน สิ่งที่ทำให้คูบาซี่แตกต่างจากกองหลังวัยรุ่นทั่วไปก็คือ การอ่านเกม และความมั่นใจในการครองบอล นักวิจารณ์หลายคนบอกว่าเขามีความนิ่งราวกับผู้เล่นที่ผ่านประสบการณ์มาแล้ว นับร้อยเกม ทั้งที่อายุยังไม่ถึง 17 ปีด้วยซ้ำ ช่วงเวลานั้นคูบาซีได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่กองหลังดาวรุ่งธรรมดา แต่เป็นนักเตะที่มีศักยภาพจะก้าวขึ้นไปยืนเคียงข้างสุดยอดแนวรับของโลก ในอนาคตอันใกล้ และ La Masia ก็ได้กลายเป็นเวทีที่ผลักดันให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จากดาวรุ่ง La Masia ก้าวต่อไปของ Pau Cubarsi คือการพิสูจน์ตัวเองกับทีมชุดใหญ่ และเขาก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยครับ เดือนเมษายน 2023 คือจุดเริ่มต้นสำคัญ เมื่อซาบี้ เฮอร์นันเดส กุนซือใหญ่ในเวลานั้น เรียกเขาขึ้นมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรก สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะแสดงให้เห็นว่าซาบี้มองเห็นอะไรบางอย่างที่พิเศษในตัวเขา เพียง 3 เดือนถัดมาในวันที่ 8 กรกฎาคม 2023 คูบาซีได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับบาร์เซโลนากลายเป็นนักเตะอาชีพเต็มตัวในวัยเพียง 16 ปีเท่านั้น และถูกใส่ชื่อในทีมชุดปรีซีซั่นของสโมสรทันที ไม่นานหลังจากนั้นโลกฟุตบอลก็ได้เห็นการแจ้งเกิดที่แท้จริง วันที่ 18 มกราคม 2024 เขาลงเดบิวต์ชุดใหญ่ในศึกโคปาเดลเร พบยูนิโอนิสตัส เดซาลามังกา ถูกเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลัง และเล่นด้วยความมั่นใจเกินวัย วันนั้นเขาอายุยังไม่ถึง 17 ปีเต็มด้วยซ้ำ เพียงไม่กี่วันต่อมาคูบาซีก็ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมลีกกับเรียลเบติส ซึ่งตรงกับวันก่อน วันเกิดอายุครบ 17 ปีของเขา พอดีการที่ซาบี้กล้าใช้ดาวรุ่งวัยเพียงเท่านี้ ในเวทีใหญ่ลาลิก้าบอกชัดว่าสโมสรเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาอย่างเต็มเปี่ยม แฟนบอลบาร์เซโลนาจำนวนมาก เริ่มพูดถึงชื่อของคิวบาซี่บนโซเชียลมีเดีย และสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ก็ตั้งคำถามว่า นี่คือกองหลังที่จะเป็นเสาหลักของบาร์เซโลนาในอนาคตหรือไม่ สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นในช่วงแรกๆคือ ความนิ่ง เวลาเจอกับแรงกดดัน แม้จะเจอแนวรุกที่เก๋ากว่า มีประสบการณ์มากกว่าเขา ยังสามารถคุมพื้นที่ คุมจังหวะและเล่นบอลออกจากแดนหลังได้อย่างมั่นใจ นี่คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ ที่ทำให้ Pau Cubarsi จากดาวรุ่ง La Masia กลายเป็นผู้เล่นที่แฟนบอลทั่วโลก เริ่มรู้จักและจับตา ถ้าช่วงเดบิวต์ในลาลิก้าทำให้แฟนบอลเริ่มจดจำชื่อ Pau Cubarsi ได้ การลงสนามในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือวันที่เขากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก วันที่ 12 มีนาคม 2024 บาร์เซโลนา เปิดบ้าน พบนาโปลีในรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัด 2 เกมที่เต็มไปด้วยความกดดัน เพราะทุกจังหวะคือการตัดสินอนาคตในเวทียุโรป และเด็กหนุ่มวัย 17 ปี 50 วันอย่างคูบาซี ก็ได้รับโอกาสลงสนาม UCL นัดแรกในชีวิต ผลลัพธ์คืออะไรครับ เขาไม่เพียงเล่นได้อย่างมั่นใจ แต่ยังได้รับเลือกเป็น Man of the Match ทันที สถิติวันนั้นคือการทุบสถิติเดิมของเดวิดอาลาบา กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ลงสนามรอบน็อกเอาท์ UCL และโชว์ฟอร์มระดับโลกตั้งแต่นัดแรก และแค่1เดือนถัดมา วันที่ 10 เมษายน 2024 คูบาซี ก็สร้างอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ เมื่อเขากลายเป็นกองหลังอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเป็นตัวจริงในรอบ 8 ทีมสุดท้าย UCL ด้วย อายุเพียง 17 ปี 79 วันทำลายสถิติเดิมของ จีออร์จี เชนิคอฟ จาก CSKA มอสโก ต้องบอกเลยว่าสื่อยุโรปแทบทุกสำนักพร้อมใจกันพาดหัวข่าวเกี่ยวกับเขา บางสื่อถึงกับบอกว่าบาร์เซโลนาเจอปิ๊กคนใหม่แล้ว เพราะคูบาซีแสดงให้เห็นทั้งความนิ่งการอ่านเกม และการเล่นบอลกับเท้าที่เหนือกว่ากองหลังวัยเดียวกันหลายขุม และเพื่อยืนยันความเชื่อมั่นในอนาคตของเจ้าหนูคนนี้ วันที่ 9 พฤษภาคม 2024 บาร์เซโลนาได้ประกาศต่อสัญญาคูบาซี ยาวไปจนถึงปี 2029 พร้อมใส่ค่าฉีกสัญญาสูงถึง 500 ล้านยูโร นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่ใส่มาเล่น ๆ แต่มันคือข้อความที่บาร์ซ่าส่งถึงโลกฟุตบอลว่า เด็กคนนี้คืออนาคตของเรา และไม่มีใครพรากไปได้ง่าย ๆ นี่คือจุดที่ Pau Cubarsi ไม่ได้เป็นเพียงดาวรุ่งของบาร์เซโลนาอีกต่อไป แต่กลายเป็น wonderkid ระดับโลกที่ทั้งวงการฟุตบอลเริ่มพูดถึงอย่างจริงจัง หลังจากแจ้งเกิดในเวทียุโรปได้อย่างยิ่งใหญ่ Pau Cubarsi ก็ยังคงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในสีเสื้อบาร์เซโลนา และเขาก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2025 คูบาซี สร้างอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญในอาชีพค้าแข้งของเขา เมื่อเขาโหม่งทำประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ เกมนั้นคือ รอบรองชนะเลิศ โคปาเดลเร พบกับแอตเลติโกมาดริด และแม้ว่าผลการแข่งขันจะจบลงด้วยสกอร์สุดมัน 4 ประตูต่อ 4 แต่สำหรับแฟนบาร์ซ่า มันคือวันที่ชื่อ คูบาซี ถูกจารึกในฐานะกองหลังดาวรุ่งที่ไม่ใช่แค่ ป้องกันได้ แต่ยังทำประตูได้อีกด้วย ฤดูกาล 2024-25 ถือเป็นปีที่คูบาซีก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักเต็มตัวของบาร์เซโลนา ลงสนามรวมทุกรายการเกิน 50 นัด และเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศ ลาลิก้า 2024-25 โคปาเดลเร 2024-25 ซูเปอร์โคปาเดเอสปานา 2025 ในวัยเพียง 18 ปี เขากลายเป็นหนึ่งในกองหลังตัวจริงที่ฮันซี่ฟลิก กุนซือบาร์ซ่า ในขณะนั้นไว้วางใจมากที่สุด และสิ่งที่ยืนยันความยอดเยี่ยมของคูบาซีได้ชัดเจนที่สุด ก็คือการมีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลลาลิก้า 2024-25 ร่วมกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมากมาย จากเด็กหนุ่มที่เคยเดินทางไกลกว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อมาซ้อมที่ La Masia วันนี้คูบาซียืนอยู่ในจุดที่เขากลายเป็นหัวใจสำคัญของแนวรับบาร์เซโลนา และเป็นหนึ่งในกำลังหลักที่พาสโมสรกลับมาพังงาดอีกครั้ง หากพูดถึงเส้นทางทีมชาติของ Pau Cubarsi ต้องบอกเลยว่าเขาเดินก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ไม่แพ้กับการแจ้งเกิดในระดับสโมสรครับ Cubarsí เริ่มต้นด้วยการไล่ขึ้นมาจากทีมเยาวชนของสเปน ไล่ตั้งแต่ U15 U16 U17 และต่อด้วย U21 กับ U23 ก่อนที่จะได้รับโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตนักเตะ เมื่อเดือนมีนาคม 2024 เขาถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ครั้งแรก โดยลุยส์ เดลาฟูเอนเต้ และเขาก็เดบิวต์ทันทีในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับโคลอมเบีย ลงสนามในนาทีที่ 83 แทนเอเมริกลาปอร์ต และในคืนนั้นเอง เขาก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ กลายเป็นกองหลังอายุน้อยที่สุด ที่เคยเล่นให้ทีมชาติสเปน ด้วยวัยเพียง 17 ปี 1 เดือน 28 วันทำลายสถิติเดิมที่เคยเป็นของตำนานกองหลังเซอร์จิโอ รามอส แม้ว่าเขาจะถูกใส่ชื่อในโผ 29 คนเบื้องต้นสำหรับยูโร 2024 แต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกจากทีมชุดสุดท้าย อย่างไรก็ตาม โชคชะตาก็มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าให้กับเขาในปีเดียวกันนั่นเอง เดือนกรกฎาคม 2024 Cubarsí ถูกเรียกติดทีมชาติสเปน U23 เพื่อลุยศึกโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงปารีส และเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พบกับฝรั่งเศสเจ้าภาพในเกมสุดดราม่า ก่อนที่สเปนจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้สำเร็จ ลองนึกภาพดูครับ ในวัยแค่ 17 ปีเขาไม่เพียงกลายเป็นตัวหลักของบาร์เซโลนา แต่ยังมีเหรียญทองโอลิมปิกประดับเกียรติยศแล้วด้วย และในปี 2025 Cubarsí ก็ยังคงเดินหน้ากับทีมชาติชุดใหญ่ ลงเล่นในศึก UEFA Nations League พาสเปนทะลุเข้าชิงชนะเลิศ แม้สุดท้ายจะแพ้และได้เพียงตำแหน่งรองแชมป์ แต่ก็เป็นการยืนยันว่าเขาคือหนึ่งในอนาคตของทีมชาติสเปนอย่างแท้จริง จากเบสกาโน เมืองเล็กๆ ในคาตาลัน วันนี้เขากลายเป็นเสาหลักของทัพกระทิงดุในวัยเพียง 18 ปีเท่านั้น ความสำเร็จของ Pau Cubarsi ไม่ได้สะท้อนแค่ในสนาม แต่ยังได้รับการยอมรับจากทั้งสโมสรในลีก และองค์กรฟุตบอลระดับโลกด้วยครับ เดือนมีนาคม 2024 เขาได้รับรางวัล La Liga U23 Player of the Month กลายเป็นหนึ่งในกองหลังอายุน้อยที่สุดที่คว้ารางวัลนี้มาได้ และเป็นการยืนยันว่าแม้อายุเพียง 17 แต่เขาก็สามารถโดดเด่นเหนือดาวรุ่งรายอื่น ๆ ได้ ปลายปีเดียวกัน เขาถูกเลือกติดทีม IFFHS Men's Youth U20 World Team 2024 และยังมีชื่ออยู่ใน IFFHS UEFA U20 Team of the Year อีกด้วย ซึ่งนี่เป็นเวทีที่รวบรวมดาวรุ่งที่ดีที่สุดของโลกในแต่ละปี และ Cubarsí คือหนึ่งในนั้น ฤดูกาล 2024-25 ถือเป็นอีกหนึ่งปีทอง เพราะเขาถูกโหวตติด La Liga Team of the Season ร่วมกับแข้งระดับโลกมากมาย ทั้งในตำแหน่งกองหลังและผู้เล่นแนวรุก ไม่ใช่แค่รางวัลภายในลีกเท่านั้น สื่อใหญ่ระดับโลกก็ยกย่องเขาเช่นกัน Sport Illustrated จัดให้ Cubarsí อยู่ในลิสต์ 25 กองหลังที่ดีที่สุดในโลก ESPN ก็ยกชื่อเขาใน FC 100 Best Center Backs in World Soccer ปี 2025 ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดเจนว่า คูบาซีไม่ใช่แค่ wonderkid ที่น่าจับตา แต่เขากำลังกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของโลก ในสายตาสื่อ แฟนบอล และผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่ทำให้ Pau Cubarsi แตกต่างจากกองหลังดาวรุ่งทั่วไป ไม่ได้มีเพียงอายุที่น้อยกว่าคู่แข่ง แต่คือสไตล์การเล่นที่ผสมผสานความเก๋าและความทันสมัยเข้าด้วยกันครับ จุดแข็งที่สุดของเขา คือการอ่านเกมคูบาซี มีสัญชาตญาณในการดักทางบอลที่แม่นยำ รู้ว่าคู่แข่งจะเคลื่อนที่ไปตรงไหน และสามารถปิดพื้นที่ได้ก่อนที่สถานการณ์จะอันตราย หลายครั้งเราเห็นเขาสกัดบอลหรือบล็อกช็อตได้ในจังหวะสำคัญ แบบที่แฟนบอลต้องยืนปรบมือ อีกจุดเด่นที่ทำให้เขาเป็นกองหลังยุคใหม่อย่างแท้จริงคือ การครองบอลและการจ่ายบอลจากแดนหลัง ไม่ว่าจะเป็นการส่งสั้นเพื่อเชื่อมเกม หรือการวางบอลยาวเพื่อเปิดเกมบุก เขาทำได้อย่างแม่นยำและมั่นใจ นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้เขาถูกเรียกว่าเป็น ball playing defender และเข้ากับสไตล์การเล่นของบาร์เซโลนาอย่างสมบูรณ์แบบ ทางด้านร่างกาย คูบาซี่สูงถึง 1.84 เมตร และมีพลังในลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถรับมือกับกองหน้าร่างใหญ่ได้สบาย และยังเป็นอาวุธลับในการขึ้นมาเล่นลูกตั้งเตะอีกด้วย สิ่งที่แฟนบอลทึ่งคือ ความนิ่งเกินวัย ไม่ว่าทีมจะเจอสถานการณ์กดดันแค่ไหน เขายังคงควบคุมสติเล่นบอลด้วยความมั่นใจ และไม่เสียการครองบอลง่ายๆหลายคน เปรียบเขากับตำนานอย่างเจราร์ด ปิเก้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเร็วและความยืดหยุ่นที่เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ อย่างไรก็ตาม จุดที่เขายังสามารถพัฒนาได้คือ ความคล่องตัวและสมรรถภาพร่างกายในระยะยาว เพราะด้วยอายุเพียง 18 ปี เขายังต้องเพิ่มความแข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับฤดูกาลอันยาวนานในระดับสูงสุด แต่ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Pau Cubarsi ไม่ได้เป็นเพียงกองหลังดาวรุ่ง แต่เป็นกองหลังยุคใหม่ที่พร้อมจะยืนเป็นเสาหลักให้บาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนไปอีกนานหลายปี ณ เวลานี้ Pau Cubarsi อายุเพียง 18 ปี แต่เขาได้ผ่านประสบการณ์ที่นักเตะหลายคนต้องใช้เวลาทั้งอาชีพกว่าจะสัมผัส ทั้งการเป็นตัวจริงของบาร์เซโลนา การคว้าแชมป์ใหญ่ๆในสเปน การเดบิวต์ทีมชาติชุดใหญ่ และการมีเหรียญทองโอลิมปิกประดับชื่อ คำถามคือ แล้วอนาคตของเขาจะไปไกลได้ถึงไหน แฟนบอลหลายคนเชื่อว่าคูบาซี่มีศักยภาพที่จะกลายเป็นกัปตันทีมบาร์เซโลนาในอนาคต และอาจเป็นหัวใจหลักของแนวรับทีมชาติสเปนอีกนับทศวรรษข้างหน้า หากรักษามาตรฐานและพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง เขาอาจก้าวขึ้นไปอยู่ในกลุ่มกองหลังที่ดีที่สุดในโลก เหมือนที่ปูโย ปีเก้ หรือรามอสเคยทำได้ แต่ที่แน่ ๆ คือ เส้นทางของเจ้าหนูคนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และทุกสายตาในโลกฟุตบอลต่างจับจ้องว่าเขาจะสร้างตำนานแบบไหนต่อไป นี่คือเรื่องราวของ Pau Cubarsi จากเด็กชายเมืองเล็กๆ ในจิโรนาสู่ wonderkid ที่ถูกยกย่องให้เป็นอนาคตของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน และก่อนจากกันวันนี้ หากคุณชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์เจาะลึกเส้นทางดาวรุ่งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องราชาฟุตบอลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของ wonderkid และนักเตะระดับโลกคนต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอล เพื่อไม่พลาดความสนุกครั้งต่อไปครับ